สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของผู้ติดตามหรือว่า follower ของ TikTok นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนได้เลยนะไม่ได้เข้าสู่เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น คิว อาร์ code ด้านล่างด้วยสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะ คลิกเข้ามาเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้ตรงกลางหน้าจอเพื่อนเลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยนะผมอ่ะเลื่อนลงมาเพื่อนจะเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะผมเพื่อนเลือกหาในส่วนของ TikTok เพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะผม อันนี้เลยนะบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะคราวนี้ไปอย่าลืมอ่านกันด้วยอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนในส่วนของลิงก์ไป copy ลิงก์โปรไฟล์เพื่อนอยากเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะ เป็นโปรไฟล์นี้ผู้ติดตามอยู่ที่สามสิบคนนะผม copy มานะ แล้วกดวางลิงก์ได้เลยใส่จำนวนที่ต้องการนะผมแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ อันนี้ผู้ติดตามผมอยู่ที่สามสิบคนนะอ่ะคือหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ผู้ติดตามของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตรงตามที่สั่งซื้อไปแล้วนะผมก็ไม่นานมากนะผมแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะผู้ติดตามของผมก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะผมก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นะผม